จากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการบ่น Snowbreak ไปนะครับว่าเรื่องของการเซ็นเซอร์หรือว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรของเกมสักอย่างหนึ่งแล้วกันผมไม่ขอพูดแล้วกันเนาะถ้าใครที่ยังไม่ทราบนะครับสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเกี่ยวกับ Snowbreak เนาะส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็มีการอัปเดตมาสำหรับ Snowbreak นะครับซึ่งมีตัวละครน้องใหม่มานะครับแล้วก็ skin ใหม่ๆมาค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะมากนะครับประมาณสอง skin เองนะครับเนาะส่วนสำหรับเราในวันนี้นะครับเราไม่ได้มาโฟกัสตัวละครใหม่หรือว่า skin ใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่เราจะมาโฟกัสนะครับนั่นก็คือ skin ที่ยังเปิดขายอยู่นะครับของน้องแมเรียนนะครับก็คือวันที่เกมอัปเดต patch ล่าสุดมานะครับเป็นวันที่สามารถจะเปิดใช้งานโหมด Interactive ของน้องได้แล้วนะครับซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่ามันควรเปิดไหมมันควรซื้อไหมแต่คิดว่าผมน่าจะลงคลิปนี้หลังจากเปิดได้แล้วประมาณ สองสาม วันมั้งครับผมไม่แน่ใจนะผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามันคุ้มค่ามากกับการซื้อนะครับผมจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการเล่นแอนิเมชันกับน้องแมเรียนไปเรื่อยๆนะครับก็ทุกคนจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะมีความ erotic ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับ Interactive Map ของคาทิยานะครับ
待って。
มันค่อนข้างที่จะดีกว่าคาทิยาด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่า
最も香りの良いブドウです。
ถ้าใครที่ไม่ได้ชอบน้องในตอนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นเนื้อเรื่องน้องไปหรือว่าอยู่กับน้องไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอาจจะหลงรักน้องขึ้นมาก็ได้นะครับผมบอกเลยว่า
さすが分析員さんね。
มันโคตรดีเลยอ่ะโอ้ ผมขออนุญาตพูดไปด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบก็บอกได้เลยครับเนาะสมมติแบบอยากดูแค่ cutscene เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมต้องต้องขออนุญาตพูดไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิด
分析員さん、
การเรทกันเกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับ
もっと求めても
ผมบอกเลยว่ามันน่าจะติดเรทแหละเอาจริงๆนะด้วยความบรรยากาศนะเอาจริงๆส่วนตัวผมพูดถึงแบบโดยรวมภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับยังไม่นับแอนิเมชันเนาะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ
いいんでしょうか。
chill นะรวมถึง บี จี เอ็ม ด้วยแล้วก็พื้นที่ข้างหลังของ map ด้วยนะครับด้วยความมันเป็นกลางคืนเนาะมันทำให้รู้สึก comfy นะครับก็คือแบบว่ารู้สึกสบายรู้สึกง่วงรู้สึกอยากนอนนะครับมันมันมีความแบบ erotic ด้วยในนั้นนะครับเนาะแบบเช่นเทียนกุหลาบต่างๆที่อยู่ใน map นะครับคือ setting ของ map เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เราแบบแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะเรียกว่าฟินหรอหรือว่าแบบแบบ comfy หลักๆคือมัน comfy นะครับมับเขาให้เรียบร้อยโอ้เสียง บี จี background my god คือทุกคนไม่ต้อง imply หรือว่าไม่ต้องคิดไปเองนะครับคือ
たまには荒々しくもなりますね。
คือภาพที่เห็นอยู่นะครับมันก็คือการแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวละครของเรากับน้องแมเรียนนะครับทำอะไรกันบ้างนะครับเนาะก็คุณจะได้เห็นมากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วนะครับผมบอกก่อนเลยนะถ้าเกิดคุณดูถึงตอนที่ผมพูดณตอนนี้นะครับใน forward ข้างหน้านะครับ มันจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ
嫌ではないなら、
แล้วมันชัดเจนมากเลยครับว่าทำอะไรกันนะครับเนาะ ตัวละครน้องแมเรียนเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับในกิจกรรมที่ผ่านมา
どうぞ続けて。
ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังแจกไหมนะแต่ผมได้มาฟรีนะครับ ก็คือมันแจกจากอีเวนต์นั่นแหละ โอ้ยเสียงคราง โอ้ my god น้องอย่าทำเสียงอย่างนั้น เดี๋ยวคลิปพี่ติดเรทน้อง อย่าพึ่ง not this time not right now จากที่เล่นเนื้อเรื่องน้องมาแล้วก็
こう いうの は慣れていないので。
ลองเล่นๆกับน้องมาเรื่อยๆนะครับแบบว่าลองจากบทสนทนาบ้างอะไรบ้างนะครับน้องจริงๆแล้วค่อนข้างมีความเป็น
そこは。
masochist พอสมควรนะครับแบบชอบโดนเป็นผู้ถูกกระทำอะไรอย่างนั้นนะครับแบบชอบความเจ็บปวดชอบความแบบ painful อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงผมว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจสำหรับน้องแมเรียนมากนะครับแล้วคุณดู map ดิเนี่ยทุกคนลองดู map ดิแบบตั้งแต่ map แรกนะครับโอ้โหโทนทุกอย่างมันได้หมดเลยครับพอไปเทียบกับคือผมไม่ค่อยอยากเทียบกับคาทิยาเว้ยคือเหมือนคาทิยามันเป็นแบบพูดตรงๆคือเหมือนเหมือนลูกเมียน้อย <laughs> คือแบบมันไม่ได้ดีเท่าอันนี้ครับคือมันก็ดีแหละแต่ว่าแบบว่า
分析員さんの手のひらも
ด้วยความเขาเรียกว่าไงนะ
温かくて
มันไม่ชัดเจนเท่ากับน้องแมเรียนนะครับเออด้วยความ
好きです。
character มันต่างกันด้วยละมั้งครับไม่รู้สิ
うん。
ใครมีข้อมูลก็ลองให้ได้นะก็อย่างที่บอกครับผมคลิปนี้ไม่ใช่คลิปบ่นนะครับแต่ผมจะมาพูดถึงว่า
今夜だけ私だけの分析員になってくれます？
มันน่าซื้อไหมมันควรจะเปิดไหมหรืออะไรยังไงนะครับอันนี้เป็น Secret Scene นะครับผมจะไม่พูดแล้วกัน
何 かご要望ありますでしょうか？ <laughs> いいえ、続けてください。はい。ちゃんとおとなしくします。
กัดฟันถึงก็ต้องกัดฟันเลยเมื่อกี้บอกเลยว่าแม่งแบบโอ้ยมันดีเกินถ้าฟังดีๆเมื่อกี้นะครับจะมีเสียงการรูดซิปนะครับของชุดน้องแมเรียนด้วยนะครับ
このような私でも、
ลองย้อนกลับไปฟังดูได้นะถ้าเกิดใครที่ยังฟังไม่ชัดนะครับลองกลับไปดูตอนสุดท้ายนะครับหลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับว่าอยากซื้อไหมหรืออะไรยังไงนะครับเนาะเพราะจริงๆผมว่ามันก็ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วนะครับถึงขั้นนี้แล้วนะแบบมันมันมันไม่มีอะไรต้องพูดแล้วจริงๆอ่ะมันมันคุ้มค่าไหมเหรอสำหรับผมส่วนตัวถ้าเกิดในราคาประมาณนี้นะก็โอเคนะดีเลยนะครับอันนี้ผมมาแบบว่าไม่ได้มาอวดนะครับแต่ว่าคือแค่มาแบบเหมือนมาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับสำหรับผู้เล่นไทยเนาะที่เล่น
好いてくれますでしょうか？これは重い。分析員さんも味わってみます？
Snowbreak อยู่นะครับก็มานั่งแชร์กันว่าแบบเอ้ยคิดเห็นยังไงกับ skin คิดเห็นยังไงกับ map นะครับที่มันทำอย่างนี้ได้ก็คือเหมือนแบบมานั่งคุยกันเฉยๆนะครับคือผมไม่ได้มาอวดหรืออะไรนะครับเนาะเพราะผมคิดว่าก็มีบางคนที่อยากได้
冷たい。でも気持ちよかった。
skin นี้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจซื้อดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับคือมันก็แพงนะเอาจริงๆแล้วรวม
分析員さん、
skin รวม map แล้วอะไรแล้วนะครับมันค่อนข้างแพงมากพอสมควรกับการซื้อ
もう飲み干しましたのね。
skin เกมนะครับ
もう一杯いかがですか？
แต่เชื่อผมนะครับมันดีกว่าการที่เราเสียตังค์หลักพันหรือว่าเสียตังค์เยอะๆเพื่อที่จะไปสุ่มแล้วเราต้องมานั่งลุ้นว่าเราจะได้
やはり
skin ไหม
満杯に注ぎますね。
สู้ว่าเราเสียเงินก้อนหนึ่งแล้วเรา ได้ skin ไปเลยก็น่าจะคุ้มกว่าอะไรประมาณนี้นะในมุมมองผมนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น Snowbreak นะครับ <laughs> เขาไม่ได้จ่ายเหมือนเดิมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye จ้า